เก็บเอาเดือนและดาวดวงนั้นที่เธอฝันใฝ่ มาให้เธอ
ก็คุณครูก็จะมาติวคณิตพิชิตโอเน็ตต่อนะครับคราวที่แล้วเราถึงข้อ7เราจะขึ้นข้อ8กันเลยนะครับข้อ8เป็นเรื่องของการให้เหตุผล เดี๋ยวเรามาดูว่าเหตุมีอะไรบ้างครับ เหตุอันแรกนะครับคนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอทุกคนจะมีสุขภาพดี เหตุที่2ก็คนกินอาหารหวานจัดทุกคนจะมีสุขภาพไม่ดี เหตุที่3มานะมีสุขภาพดีแต่สมศรีสุขภาพไม่ดี ข้อใดต่อไปนี้เป็นผล ที่ทำให้ผลสรุปสมเหตุสมผลให้เห็นขีดเส้นตรงนี้ครับสมเหตุสมผล หลักสำคัญในการให้เหตุผลนะนักเรียนดูตรงนี้ครับ คนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอทุกคนจะมีสุขภาพดีนะครับ สัญชาตญาณของนักเรียนนะครับต้องทราบเลยนะครับว่าจะต้องมีเซตใหญ่ก็คือ มีเซตของสุขภาพดีแล้วก็ คนที่ออกกำลังกายเนี่ยจะอยู่ในเซตของสุขภาพดีนะฮะครูวาดรูปเลยนะครับเนี่ยอันนี้เป็น สุขภาพดีนะครับ สุขภาพ ดีนะครับ คนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอ คนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอก็อยู่ข้างในนี่ครับเนี่ย อันนี้ครูเขียนคำว่า ออก กำลัง กายนะครับ คนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอทุกคนเห็นไหมครับทุกคน จะมีสุขภาพดีแสดงว่าสุขภาพดีเนี่ยคุมออกกำลังกายนะครับโอเคอันนี้นักเรียนพอจะเข้าใจนะครับ ต่อไปไปดูเหตุที่2คนกินอาหารหวานจัดทุกคนจะมีสุขภาพไม่ดีนะเมื่อกี้ดีนะครับเมื่อกี้สุขภาพดี แสดงว่ามันจะต้องมี วงอีกวงหนึ่งมั้งแสดงว่ามันต้องมีเซตอีกเซตหนึ่งเรียนอ่ะครูเขียนตรงนี้ก็แล้วกัน สุขภาพ ไม่ดีนะครับนักเรียน คนที่กินอาหารหวานทุกคนนะคนกินอาหารหวานก็จะอยู่ในนี้นักเรียน กินหวานนะเขียนย่อๆกันแล้วกันเนาะ กินหวาน คนที่กินหวานก็ อยู่ในวงของสุขภาพ ไม่ดีนะครับ มานะมีสุขภาพดีนะ มานะสุขภาพดีแสดงว่ามานะต้องอยู่ในวงนี้แน่นอน ครูเขียนมานะตรงนี้ก็แล้วกัน มานะ นะ มานะอยู่ได้ทั่วไปหมดเลยนะครับจะอยู่ตรงนี้ก็ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ในออกกำลังกายก็ได้อยู่ตรงนี้ก็ได้นะอยู่ตรงไหนก็ได้นะขอให้อยู่ในวงสุขภาพดีนะสมศรีสุขภาพไม่ดีนะแสดงว่าสมศรีต้องอยู่นี่นักเรียน สมศรีต้องอยู่นี่ จะอยู่ตรงไหนก็ได้จะอยู่ตรงนี้ก็ได้อยู่ในวงกินหวานก็ได้นะครับแต่ขอให้อยู่ในวงสุขภาพไม่ดีนะครับ เรามาดูผลที่เกิดนะครับ เรามาดูข้อ2ก่อนนักเรียนมานะออกกำลังกายสม่ำเสมอมานะ ครูบอกแล้วว่าอยู่ตรงไหนก็ได้อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้หรือจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอมานะอยู่ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ นะเพราะฉะนั้นข้อ2เนี่ยนะฮะไม่สมเหตุสมผลนะครับข้อ2ก็ดีทิ้งไป ครูบอกแล้วว่ามานะไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนี้อยู่ตรงไหนก็ได้แต่นี่ก็บอกว่ามานะออกกำลังกายสม่ำเสมอ แสดงว่าเขาฟิกลงไปเลยว่ามานะต้องอยู่ในวงออกกำลังกายนะแต่จริงๆไม่ใช่มานะอยู่ตรงไหนก็ได้ มาดูข้อ3นักเรียน สมศรี นะสมศรีอยู่นี่ กินอาหารหวานจัดนะสมศรีเนี่ย เขาอยู่ในวงสุขภาพไม่ดีใช่ไหมครับเขาจะอยู่ตรงไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องอยู่ใน วง กินหวานนะครับอยู่ตรงไหนก็ได้นะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นนะครับนะอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้หรือจะอยู่ในตรงไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในกินหวานแต่นี่ก็บอกว่าสมศรี กินหวานนะครับข้อนี้ก็ไม่สมเหตุสมผลนักเรียนดีลีททิ้งไปมาดูข้อ4สมศรี ไม่กินอาหารหวานจัด สมศรีไม่กินอาหารหวานจัด นะ ครูบอกแล้วว่าสมศรีเนี่ยอยู่ตรงไหนก็ได้จะกินหวานก็ได้หรือไม่กินอาหารหวานก็ได้นะแต่ไม่ต้องล็อกตายตัวนะครับว่าสมศรีไม่กินอาหารหวานจัดนะครับสมศรีอาจจะกินอาหารหวานจัดก็ได้นะแต่ขอให้อยู่ในวงสุขภาพไม่ดีโอเคไหมครับเนี่ยเพราะนั้นอันนี้เขาฟิกลงไปเลยว่าสมศรีไม่กินอาหารหวานจัดจริงๆเขากินก็ได้ไม่กินก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่สมเหตุสมผลข้อ5เรามาดูข้อ5นะเรียน สมศรีออกกำลังกายสม่ำเสมอ ออกกำลังกายอยู่ไหนครับ สมศรี เขาอยู่วงเนี้ยอยู่เซตนี้นะครับสุขภาพไม่ดีแล้วก็จะมาออกกำลังกายตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับมันอยู่คนละเซตกันนะฮะ อยู่คนละวงกันเลยตอนนี้ เรามาดูข้อ1ว่ามันสมเหตุสมผลยังไงนักเรียน มานะไม่กินอาหารหวานจัด มานะเขาอยู่นี่ใช่ไหมฮะเขาอยู่คนละวงเลยใช่ไหมครับนี่ครับ เขา ไม่กินอาหารหวานจัดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาอยู่วงนี้นะฮะคนที่จะกินอาหารหวานจัดต้องอยู่สุขภาพไม่ดีนะครับแต่มานะเขาอยู่วงสุขภาพดีนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่สมเหตุสมผลก็คือข้อ1ครับนักเรียน